รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ตีสิบเดย์ครับ
ค่ะแล้วก็ขอต้อนรับน้องๆนะคะจากโรงเรียนวัดบางน้อยสมุทรสงครามค่ะ
แม่วันนี้มาไกลหน่อยนะครับแม่มาก็น่าที่จะมาฟังเรื่องราวดีๆจากรายการตีสิบเดย์และความบันเทิงตรงนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้เห็นเด็กๆมาเลยอยากเล่าเรื่องเด็กๆแถวบ้านให้ฟังค่ะ
โอ้มีอะไรนะครับฝน
อ๋อมีเด็กคนนึงเขาไม่ไปโรงเรียน
อืม
อ๋อไม่ไปโรงเรียนเกเร
อืม
แล้วก็อยู่บ้านเล่นทีนี้ได้ยินคุณตาตะโกนมา
อืม ว่า
ไอ้หนูไอ้หนูหลบแล้วครูมาตาม
อืม
แล้วถ้าครูเห็นครูรู้ว่าเกเรที่โดนตีนะ
ใช่โอ้
อ๋อ ไอเด็กตะโกนบอกตาเลย
ว่า
ตานั่นแหละต้องหลบเออไม่ใช่หนู
ทำไม ทำไมเหรอ
เพราะหนูลามาเผาศพตานี่แหละลาลง
<laughs> ไปบอกครูว่าตาตายไปงานศพตา
เออ เออใช
เอาละตาสิต้องหลบ
่ ตาต้องหลบนะ
<laughs> อะไรยังเดินอยู่เลยไม่ตายเอ
โอ้ แต่ไม่ดีนะคะน้องๆโกหกไม่ดีนะคะเราต้องพูดความจริงนะคะอืม
อ ใช่ครับ ความจริงแล้วเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกแบบ
ค่ะ
เป็นเรื่องในเชิงการ์ตูนสักหน่อยนะครับ
ในการ์ตูนค่ะ
ช่วงสนทนาของเราในวันนี้คนคนหนึ่งก็มีชีวิตเกิดขึ้นมาจากการ์ตูน นะฮะ
อืม
โด่งดังมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของทุกคนก็เพราะการ์ตูน
ค่ะ
เจ็บป่วยเจียนตายก็เพราะการ์ตูน
อืม
มีพลังฮึดที่จะสู้กับโรคร้ายเพราะการ์ตูน
โอ้
และรอดตายได้ในที่สุดก็เพราะการ์ตูนครับ
การ์ตูนอื
คนคนนั้นก็คือน้าต๋อยเซมเบ้ฮะ
ว้าว
เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนมองข้ามรายละเอียดจะเป็นอย่างไรพลาดไม่ได้ในช่วงสนทนาวันนี้ครับ
ค่ะและสามคนนั้นนะคะเขาใส่ชุดบัลเล่หรือขนมถ้วยฟูกันก็ไม่รู้นะคะ
ขนมถ้วยฟู
อ่ะไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่าค่ะยายแหววซาร่าและแพทณปภาค่ะ
ครับ เจอเลย
คนอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งมาในวันนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าที่เห็นเราแต่งตัวอย่างนี้ คงจะเดาไม่ยากกันใช่ไหมคะว่าเราแต่งตัวเป็นอะไร
ใช่
โดยเฉพาะคุณยาย
อันนี้ชุดลายชุดลาย
อันนี้ชุดบัลเล่
บัลเล่บัลเล
อันนี้ก็บัลเล่่ต์ยายล่ะคะ
อันนี้ลักษณะจะบัลเล่นะคะดูชุดสิคะ อ๋อมันเหลือๆมา
ลายแต่งตัวอย่างนี้อยากจะสักการะบูชามากทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนเจดีย์เจ็ดชั้น เหมือนจริง คือวันนี้เนี่ย
ก็
ค่ะ
กิจกรรมของเราคือเกี่ยวกับบัลเล่ต์แน่นอน
ค่ะ
ใช่
แต่จะให้พวกเรามาเต้นบัลเล่ต์มันก็กระไรอยู่
ถูกต้อง
คือเราอยากจะเห็นอะไรที่มันเป็นของจริง
อ่า
เต้นของจริง
ใช
อ่า
โช่ว์จริง
อืม
ใช่ค่ะ
ๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนพร้อม ๆ กัน
อ่า
เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มาเรียนกันแค่สามคนสามสาว
ถูกต้องที่สุดค่ะ
เรายังมีหนุ่มๆมาเรียนกับเราด้วย บอกเลยว่าคนหนึ่งเนี่ยน่าเรียนด้วย
ค่ะ อีกคน
อ่า
ส่วนอีกคนหนึ่งหน้าให้มันอยู่เฉยๆมากเลยนะคะ
นึง
อีกแล้วเหรอเออ
ใช่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูโชว์บัลเล่ต์ก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ ได้เลย
ซาร่าจะเป็นอะไร
ซาจะเป็นสวอนค่ะ
สวอนคืออะไรลูกห
ส่วนคือหงส์อะ
งส์ยายล่ะ
ยาก็จะเป็นก้อนหิน
ดี
อย่างนั้น แพทเป็นดอกไม้
อ่ะ
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับโชว์ของเราเลยค่ะ
สวยงามค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Dance Me Up ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดที่โชว์ไปเมื่อกี้นะนะคะจากโรงเรียนสอนนะคะบัลเล่ต์
น่ารักมาก
Dance Me Up นั่นเองนะคะ และนี่ครูกิฟต์และครูอามี่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รวมถึงน้องสาวตัวเล็กนี่ก็คือน้องพอเพียงนั่นเอง
น้องพอเพียง
เหมาะกับเรามากนี่พอเพียง
พอเพียงเรา
อันนี้พออะไร
พอยัง
พอยัง
แล้วเนี่ย
นั่นน่ะ
พอแล้ว
พอแล้วแล้วเนี่ย
พอเปล่า
ทั้งหมดนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนด้วยกัน
ค่ะ
แต่มีครูผู้ชาย
ใช่
ยังไงซาร่า
แสดงว่าผู้ชายก็เรียนได้ใช่ไหมคะ
ครับสำหรับบัลเล่เรียนได้ครับ ก็จะเป็นบัลเล่ boy นะครับ
บัลเล่
บัลเล่
ใช่ครับ
บัลเล่ boy จะมีท่าทางที่แตกต่างกับบัลเล่ girl ยังไงบ้างคะ
แตกต่างครับก็ต้องอ่าบัลเล่ boy เนี่ยครับก็คือจะมีจะเป็นฐานให้กับผู้หญิงนะครับ ในการ take ตัวขึ้นไปนะครับ
อุ้ม
ใช่
อย่างนี้
เหมาะมากเลยค่ะคุณ
เหมาะกับแขกรับเชิญของเราใน
แขกรับเชิญของเราเนี่ยค่อนข้างกำยำ
ครับ
ค่ะ
แข็งแรง
ค่ะ คุณอาอาณัฐพลและคุณจุ๊บจิ๊บค่ะ
เก่งมากเก่งเก่งเก่งโอ้ดี
อย่ากดอย่ากดอย่ากด
ทำไม
อะไร
เส้นมันตึงเลย
ลุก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 โอ้สุดยอดมากคุณจุ๊บจิ๊บ
เปิดตัวดีมาก
คุณมี basic พื้นฐานการเต้นบัลเล่ต์ด้วย
อันนี้บัลเล่ต์ใช่ไหมของเราก็เป็นของฝรั่งเหมือนกัน
บัลอะไรคะ
Tail Motor Dance
คืออะไรครับคืออะไร
Tail T A I L Tail แปลว่าหาง Motor แปลว่า
เครื่อง
หางเครื่องแดง
โทษนะโทษนะ
อะไรฮะ
อันนี้บัลเล่ครับ
บัลเล่ครับ
อันนี้บัลเล่ครับผม
คุณจุ๊บจิ๊บค่ะ คุณจุ๊บจิ๊บมีพื้นฐานทางด้านของเรื่องบัลเล่ต์ไหมคะ
ไม่มีครับผมเรียนโขนมาครับผม
ได้พี่อาล่ะคะ
อ่าโทษนะครับคือ
นอกจากเรื่องผู้หญิงแล้วคุณมีประสบการณ์เรื่องอื่นไหม
คุณแพทณปภาครับผม
นี่พี่อารู้ก็รู้ว่าเทปบัลเล่ทำไมพี่ไม่แต่งแบบพวกพวกผมเนี่ย
เออถอดเลยถอดเลยถอดเลย
เอากางเกงอะถอดเสื้อก่อนถอดเสื้ออ่าถอดเสื้อก่อนอ่าโชว์กล้ามหน่อย
เดี๋ยวเรามาแบ่งเลยแล้วก็
แบ่งทีม
เริ่มจาก warm up
ดีมาก
มาเลย
เดี๋ยวคุณกิ๊ฟขอ
ต้องต้อง warm up ก่อน
ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะเต้นอย่างเมื่อกี้คุณจุ๊บจิ๊บลงไปทำท่าเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีได้ไหมคะ
อ๋อทำอีกทีเหรอครับ
อ่า
นี่ยังตึงอยู่เลย
คุณกิ๊ฟนับหนึ่งสองสามแล้วลงที่สี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ ไม่คุณกิ๊ฟจะบอกคุณจุ๊บจิ๊บว่าจริง ๆ แล้วเราต้องเราต้อง warm up ก่อนที่จะทำท่านี้ ถ้าเราทำเลยเนี่ยจะเป็นอาการนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนบัลเล่ต์ที่ถูกต้องต้องเริ่มมาจากการ warm up ที่ดีก่อน
ยืด
กล้ามเนื้อ
ค่ะได้ได้
ขอเป็นแค่ยกขาพาดบ่าให้ได้ก่อน
แค่ยกขาพาดบ่าแค่นี้
ลองลองดูสิคะ
ผมไม่ต้องพาดบ่าเลยผมพาดบ่าได้เลยฮะ
ลองบ่าใครดี
ดู ทางนู้นอะไรอ่ะ
นี่คุณชื่ออะไร คุณชื่ออะไร
จักรบุ๋ม
พาดบ่าอ่า กดไปเท้าแหลมๆอ่าคอยาวๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ดูนะคะอย่างนี้คือผิดนะคะแต่อย่างนี้คือถูกคือเราจะหมุนตั้งแต่ตรงตรงสะโพกตรงตรงตรงนี้นะคะ
ครับ
อ่าเราย่อ
ดูง่ายง่าย
เพราะว่าเขาได้ร่ำเรียนมาเยอะแล้วอ่ะคอยาวๆอ่ะเก็บพุงยืดหลังจะไม่มีการห้อยอ่ะตรงนี้นะคะอ่ะยืดอ่ะย่
ๆคอยาว
อย่อ
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ turn out อ่ะและถ้าอีกหน่อยพอเราเริ่มได้แล้วเราก็จะยก อ่าอย่างนี้นะคะใครจะเป็นคนลอง
จิ๊บครับจิ๊บจิ๊บจิ๊บโอเค โอเค
เอา
เดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือให้พี่จุ๊บจิ๊บค่ะ
โอเคขาหน้าพาดบ่า
ไป คนบ้าเลยมีขาหน้าด้วย
เดี๋ยวเอาท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองให้มีหลายท่า
ไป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 
ไปค่ะ
พี่อาร์ว่ะพี่อาร์ว่ะอ่าพี่อาร์
มาลองดูอ่ะคุณอาก็เท้าเท้า first อ่ะ
ถอดแว่นเลยถอดแว่นหน่อย
จับไว้อย่างนี้นะคะ
ถ่ายเรียนถอดแว่น
อันนี้นะคะเขาเท้ามัน turn in อยู่ชึบอ่า อ่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ อ่ะเข่าเข่าเข่าอามิ
พี่อา
ครับ
สวยสวยสวย
ตูดเลยค่ะ
เราไม่ต้องไปสนใจเขาเราต้องมองไปข้างหน้าเข่าตึงนะคะ อ่ะคราวนี้ ย่อขาห้ามห้ามห้ามนี่อย่างนี้คือคุณอากำลังเอียงอยู่ไหล่ต้องตรงอย่างเงี้ย อ่ะสมมติอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะอย่างนี้นะยืดหลังไว้ตรงๆแล้วย่อย่
อย่อค่ะ
ดีแล้วยืด นิ้วโป้งวางที่บ่าได้อ่ะย่อ
อาทำได้
ยืดคราวนี้พอเราทำไปได้สักพักจริงๆแล้วถ้าเราจะเทสกล้ามเนื้อเรานะคะย่อและยกแล้ววางไว้
ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
แต่แต่
เอาแบบเอาแบบคู่เนี่ย ยกดิยกหนึ่งสองสามยก
ย่อ
พอแล้ว ย่อพอแล้ว มาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้
อ่ะมา
พี่อาเสร็จแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวท็อปเลยงั้นจริงไหมคะขอเสียงกรี๊ดให้พี่จุ๊บจิ๊บค่ะ
ทุกคนย่อนะคะ plié มองไปอย่างนี้
มองอะไรคะ
มองปลายนิ้วค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ยืดขึ้นฮึบเก็บทุกอย่างแต่เอาแบบไม่กระตุกนะหนึ่งสองสามย่อ และยืด และย่อ
ภาษาอังกฤษค่ะครู
ยืดค่ะ plié demi
plié demi โฮโยเยโฮโอเคค่ะครู
แล้วคราว
เอาภาษาไทยดีกว่า
คราวนี้เดี๋ยวดูน้องฟังเพลงอันนี้เรียก demi ฝรั่งเศสจะแปลว่าเล็กๆ
Demi
คราวนี้ grand plié
grand plié ให้ grand plié
Grand plié เนี่ยจะแปลว่าย่อลงไปใหญ่ๆอ่าเดี๋ยวดู
กอง
grand plié
ยืดตัวไว้อ่าในทุกคน grand plié สิคะ
เอาว่าไงสายย่อ
แล้วขึ้นได้ด้วย
เฮ้ยจบแล้วจบแล้ว
ท่าต่อไปค่ะเกม
คราวนี้ท่าต่อไปท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่ตั้งแต่เด็กๆก็ทำได้เรียกว่าการซอยเท้าขึ้น demi-pointe ให้ทุกคนลองทำค่ะเขย่งเขย่งขึ้นมาครึ่งเดียวค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะเราจะเดินเดินรอบๆเป็นวงกลม demi-pointe ค่ะ
power point power point
ไม่ใช่
อ่ะให้วิ่งทีละคนดีกว่าวิ่งอย่างนี้สองสามสี่ไป and หนึ่ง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 สองสามยายแวว go ไปหนึ่งสองสามแพทไป and หนึ่งสองสามสี่คราวนี้ขึ้น fifth ขึ้น fifth แล้วหมุนค่ะหมุนหมุนฝั่งเดียวกันเลยค่ะหมุนขวาค่ะขวาอ่าแล้วก็ curtsy อันนี้คือท่าขอบคุณโอเคเก่งมาก
อยากจะถามหน่อยว่าบัลเล่เนี่ยเราสามารถเรียนเต้นกับเพลงอื่นได้ไหม
ได้ไหม
จริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วไงมันเป็น contemporary ซะส่วนใหญ่ครูอาร์มี่ถนัดเป็น contemporary มากเลยจะได้เต้นกันหมดทุกคนแล้วใช้เพลงแบบที่
ได้ค่ะ
ได้หมดเลย
ได้เลย
เป็นยืดคือ
อ่าเป็นเตะขาได้ไหมคะ
ลง
วิ่ง
เออเดี๋ยวนะลองดูลองดูลองดู
ลองดูครับ
เออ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 ดีมากยกยกยกเลยยกยกยก
โอเคไหมครับ
เห็น skill ของ น้องซาร่า
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวเรา ผ่านตรง floor work ไปก่อนขึ้นยกเลยดีกว่า ขึ้นยกเลย
ขึ้นยกเลย
มา
วิธีการจับมือขวาครับจะล็อกไป
ที่ล็อกไว้ตรงรักแร้
อ่ารักแร้อีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวดูดีๆ
จับที่หัวเข่า
หนึ่งสองสามไป สวยงาม กดไปเท้าไว้ เออ เออ
อามี่คงยกเราไม่ไหว
ล่าลูกล่ามา
ไว้อย่างงี้มองนี่มองนี่ไว้เออมองนี่ไว้
มองมองที่
ไหลไหลเท่ากันไหลอ่าแล้วเปิดมืออ่าอ่ามองนี่ไว้นะปลายเท้ากดนะทิ้งลงไปนะอ่า
ต้องต้องช่วยผู้ชายด้วยนะครับ
ต้องช่วยผู้ชายด้วยต้องต้องกระโดดขึ้น นิดนึง
ซาร่าทำได้
สวยมากล่าสวยมาก
สวยเข่าตึงนะขึ้นไปซาร่าเข่าตึงนะคะ
หนึ่งสอง
สามไป ได้ได้อีกท่าหนึ่งเออสวยพอยาวยาวเร็วเร็ว ทิ้งเลย
สะบัดสะบัดสะบัด
สวยนะแต่ท่าลงที่แบบ
คุณยายมีอีกท่าหนึ่งคุณยายทำได้แน่นอนคุณจุ๊บจิ๊บก็อุ้มได้คุณยายต้องกระโดดแล้ว ฉีกขาอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้
แล้วคุณจุ๊บจิ๊บ
อันนี้ผมน่าจะไหวอยู่
ลองดูนะลองดูนะ
อามี่กับอาม่า
อ่าลองดูนะ
นับหนึ่งและสองไป
นึกว่ายกไปหมุนไป
โอ้ยไปแล้ว จะไม่ได้
น้าต่อยไม่สบาย
กระดูกสันหลังหัก ทิ่มเข้าไปในไขสันหลังแล้วก็ทับเส้นประสาท
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นไอรอนแมนหมดเลย
เป็นโรคไอรอนแมนนะครับ
นับหนึ่งและสองไป
ยาย
ยายไหว
ทำไมท่าจบยายเป็นเงี้ย ถ้าจะผมจะลองขึ้นบ้างอะพี่อาลองยกให้ผม
สองสาม
โอ๊ย
มันไม่จบสวยๆอ่ะ
เมื่อกี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ
จบสวยโอ้โหหมุนไม่หมดเลย
แล้วคุณตอนนี้มีนักเรียนเยอะไหมคะ
ก็ถ้าเกิดนับตั้งแต่เปิดมาหกปีก็เกือบพันแล้วอะค่ะ ถ้าถ้าหมายถึงว่านับตั้งแต่เริ่มต้นนะคะคือจริงๆแล้วไอ้ที่สอนสอนไปเนี่ยเพื่อความสนุกสนานเนาะร่าเริงแต่จริงๆแล้วการเรียนบัลเล่ที่ถูกต้องนะคะคือเริ่มได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆจะดีมากแต่ไม่ได้หมายความว่าโตแล้วเรียนไม่ได้ อ่าถ้าเรียนโดยถูกวิธีนะคะแล้วก็จะมีเลเวลสอบตั้งแต่เล็กจนถึงโตมีหลายหลักสูตรอย่างคุณกิฟเองคุณกิฟจบของ Royal Academy of Dance ของประเทศอังกฤษมันก็จะมีการสอบตั้งแต่เด็กเล็กจนถึง Advanced Professional แล้วก็มีการเรียน Register เป็นครูได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากฝากไว้ว่าถ้าใครๆสนใจก็ ก็เริ่มได้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องคือเด็กๆเนี่ยค่ะ เวลาเขาเรียนเขาก็จะได้สมาธิ เขาก็จะได้เหมือนการออกกำลังกายชนิดหนึ่ง
มันสู้กับตัวเองนะครู
ใช่มี
ไหนๆครูก็มาแล้วอยากได้ท่าหนึ่งมากเลย
สมาธิมาก เอาสวยๆใช่ไหม
basic turn มีวิธีไหนง่ายๆไหมคะ
จริง ๆ แล้วการหมุนง่ายๆนะคะ สมมตินะสมมติครูกิฟทำให้ดู
ที่ ค่ะ
สมมติว่าเราหมุนเอาง่ายๆก่อน เราต้องสะบัดมองไปที่จุดจุดเนิน สมมติเราหัน
เขาเรียกว่า eye
อ่ะเราทำอย่างนี้ก่อนก็ได้อ่ะทุกคนลองทำ
พี่อาหลบประเดี๋ยวก็โดนปลายคางหรอกนะจังหวะหมุนน่ะ
อ่ะเราต้องหาก่อนว่าเราจะมองไว้ตรงไหน สมมติครูกิ๊ฟมองไว้ที่กล้อง มองไว้ หันเวลาสอนเด็กนะคะสะบัดชุบเนี่ยแค่นี้เอาให้ได้ก่อนอ่ะลองดูไหม
อ๋ออ่ะทีละคนทีละคน
อย่างนั้นเราสะบัดหัว
มองมองที่เดียว
อ่ะแล้วหันมาดีมากอ่ะหมุนไปอีกหมุนไปอีก
มองมองที่เดียวป่ะมองที่เดียว
ที่เดียว
เดี๋ยวดูนะคะ เราทำสามที
สาระสาระโอเค
อ่ะสมมตินี้ใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อนสมมติหนึ่งและสอง
ต้องมีเฉียง
และสามแล้วเราก็จะจบอาราเบสนะคะ เป็นอันนี้คือนี้อันนี้
คือพี่อาร์มองที่เดียวไม่ได้หรอกวอกแวกอะเวลาสาวๆสวยๆมาจะมองหลายที่มอง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อนี่
สาระสาระ
ยังไม่ทันหมุนเลยมึนแล้วอะ
มาค่ะ
เวลาหมุนนะคะ ให้ยกขาหนึ่งไว้ข้างหลัง อันนี้เรียก turn in อันนี้เวลาหมุนบัลเล่ต์ classical turn out คือเหมือนมีเราโยนอะไรเข้าไปในวางขาได้อะอย่างเงี้ยเปิดเอาไว้ตลอด ทุกคนต้องทำอันนี้ให้ได้ก่อน อ่ะคราวนี้อ่ะสมมติจะมองทางนี้ใช่ไหมคะอ่ะยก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 เปิดตรงนี้ตลอดฝั่งขอโทษนะ ฝั่งนั้นก็เปิดออก
อ๋อ
ทุกอย่างต้องเปิดออกตลอดหิ้วตัวเองเอาไว้ เออหิ้วเอาไว้
เปิดเอาไปเลยขาเปิดออกมา
อ่ะถูกอ่ะอ่ะลองดูอ่ะลองดู
ได้ค่ะ
ใครคนแรก
เปิดอย่างเงี้ย
ใครคนแรกมาอ่ะครูเริ่ม
สามที
one
สามที
และอาจจะขึ้น
โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
มาพอพอพอเพียงมา
อันเนี้ยเรียกจริง ๆ อันเนี้ยเรียกครู
ครูรูครูสภา
อ่ะ
ไม่ใช่
ครูสภา
ใช่อาจจะหมุนสองทีหนึ่งและสองและ
สอง
up
ได้ครู
อย่างนี้ก็ได้
ได้เลยไป
อ่ะ
เซโรกเปสโต
and
เลตามี
อ่ะได้อยู่ไปคุโรคุโรคุโร
รอชนกัน
อ่าอาราเบสอาราเบสอาราเบส
ไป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 กลับ
ปาครู
ก่อยงี้ด้วยเหรอต่อต่อต่อไปไง
ถ้าจบถ้าจบถ้าจบ
แล้วหมุนด้วยได้
อะไรนะคะ
ยกแล้วก็
หมุนสองรอบแล้วก็กระโดด
เอาเพลงมาต่อเขา
นี่ว่ายกไปหมุนไป
โอ้ยไปแล้วจะไม่ได้ไป
หันกันอยู่
โอ้โห โอ้โห เพลง one
เพลงอะไรเนี่ย เอาใหม่อามี่
เอาใหม่ครับ
เอาอีกทีนะ
เอาเอาอีกที
เอาอีกทีคือเพลงเมื่อกี้อีกทีเลย
ไม่ใช่ มี
มาค่ะ
วู้ ไปดีมากไป up and อามี่ไป ซ้อนหลังสิ ยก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 
เดี๋ยว ไม่เหมือนที่ซ้อมกันเลย ยกเลยยก
อ๋อยกยกเออโอเค
แก
ผมยังไม่ยกเลยยาย
ไปคุณจุ๊บจิ๊บกับคุณอาค่ะ
ฮะ
ขอเพิ่มนิด
จุ๊บจิ๊บกับอา
เพิ่มทำไมไอ้เมื่อกี้ยังเป็นกังวลอยู่เลยครับ
เพราะว่าผู้ชายอ่ะเขาจะไม่หมุนอย่างนี้ไง
อ๋อ
เขาจะต้องหมุนกระโดดแล้วหมุนหมุนหนึ่งรอบกลางอากาศเขาเรียก tour en l'air หมุนอย่างเงี้ยค่ะฮึบอย่างเงี้ยกลางอากาศหนึ่งรอบแต่ว่าไม่ไม่ต้องเทคนิคอะไรเยอะง่ายๆอะค่ะ
ขอเพลงให้จุ๊บจิ๊บด้วย
หมุนหมุนสองรอบแล้วก็โดด แล้วขอจบท่าสวยๆแบบผู้ชายแบบ
เพลงแบบ เอาเพลงของยายอ่ะ
อ่าอย่างนี้เออ
ตื้อตื้อ
เออเปิดออกไป
อ่ะจุ๊บจิ๊บไป
ไปเลยยำรวม
สู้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 
มาค่ะ
อย่าลืม spot turn นะคะ ไปโอ้โหเพลง and กระโดดอ่าแล้วจบ มันต้องแบบ อย่างเงี้ย
ต้องมองที่จุด
ไป มันมันโป่งที่ผ้าก็รูปผ้ามันไปทุบมันก็โดนอย่างอื่นเลย อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำได้เก่งอ่ะ
เก่งอะเก่ง
ของคุณอาขอท่านี้ดีกว่าเตะขาเขาเรียกว่ากรองแบทมองเอาอารมณ์แบบเตะ
ง่ายง่ายสบาย
เตะนี้อ่ะไปนะ
ไปกองเฟ
แต่ตามแต่ตามจังหวะตามจังหวะ
ตำแหน่งขามันต้องอยู่ประมาณไหน
หัวค่ะ
หัว
หัวใครฮะ
หัวพี่อะ
เอาง่ายๆเหมือน step แจ๊สอ่ะเท้าเท้า turn out เหมือนเดิมก้าวขาขวาหัวมีมาแล้วเตะขาซ้ายมองสูงแล้ววาง อ่ะวางก่อนวางอีกขาหนึ่งเตะ
สุดเลย
วางเตะ วางเตะไปเรื่อยๆตามจังหวะ แล้วแล้วอาจจะเพิ่มท่าหนึ่งและสองและสามและสี่อ่ะครูหมุนทวงแลจบ
โอ้ยตายแล้ว
เออเออลองดู
เตะครูหมุน
นี่ให้ใครทำครับเนี่ย
เอาใหม่นะ
มาเร็วยาย
หนึ่งและ สองและสามและอีกทีหนึ่งสี่และแล้วก็ครูเท้า
ครูคะครูคะ
แล้วก็โดน
ไม่เอาค่ะมันไม่สุภาพยกขาให้คนดูอ่ะเราต้องข้างๆ
อ๋อได้ค่ะงั้นเอาข้างนี้ค่ะ
โอเค
สองอย่าเพิ่งสามสี่ป้ายแอนหนึ่งสอง เอาซอยเท้า
วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะรับเชิญ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่จุ๊บจิ๊บพี่อาร์ครูอาร์มี่แล้วก็ครูกิฟต์น้องขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูฝากอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับคนที่สนใจอยากจะเรียนบัลเล่ต์บ้างคะ
ค่ะก็ฝากไว้สั้นๆว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะบัลเล่ต์เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สามารถทำให้เด็กๆเนี่ยนะคะมีสรีระที่ดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงได้นะคะแล้วก็มีสมาธิซึ่งในอนาคตก็ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพอาจจะไปเป็น professional dance อยู่เมืองนอกหรือจะเป็นคุณครูที่อยู่ในกรุงเทพตอนนี้โรงเรียนบัลเล่ต์เยอะมากเลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่รายได้ดีเลยล่ะ
แล้วตอนนี้โรงเรียนของคุณครูอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะตอนนี้โรงเรียนของคุณครูกิฟต์นะคะอยู่ที่จามจุรีสแควร์มาหกปีแล้วค่ะอยู่ชั้นสองขยายไปมีอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ร่มเกล้าด้วยแล้วก็ในจามจุรีก็มีสถาบัน Fight Me Up กับ Play Me Up ที่เป็นดนตรีแล้วก็เกี่ยวกับการต่อสู้มวยไทยอะไรอย่างเงี้ย
Fight
มีหลายอย่าง
แปลว่าต่อ
ต่อสู้
เพราะฉะนั้นนะคะใครสนใจก็สามารถไปเรียนกันได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งบัลเล่ต์ต่อสู้หรือว่าดนตรี
ดนตรีค่ะ
ทุกอย่างก็เป็นการออกกำลังกาย
ก่อนจะจากกัน
ค่ะ
จริง
ๆทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยอยากจะรู้อะนะเออถามซะหน่อยดีกว่า
ถามหน่อยเป็นเกียรติ
ถามพี่อาร์ดีกว่าเพราะอีกคนนึงดูจะไม่มีงานอยู่แล้วพี่อาร์คะ
รัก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 
ช่วงนี้พี่อาร์มีผลงานอะไรบ้าง
ละครเวทีครับ ลอดลายมังกร The Musical
อ๋อ
ลอดลายมังกร
เริ่มเมื่อไหร่คะ
เริ่มเล่นวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะครับจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาแล้วก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องฟอร์มยักษ์ของปีนี้ใช่ครับหลังจากสี่แผ่นดินแล้วก็มีเรื่องลอดลายมังกร
ลอดลายมังกร
ได้ข่าวว่าเล่นด้วยไม่ใช่เหรอ
เล่นเรื่องอะไร
เล่นลอดลายมังกรเนี่ย
ไม่ได้เล่น
เล่นเป็นไข่มังกรไง อาหลันพาอาหลันพา
ตัวหลันพาโอ้ย คนบ้าอะไรเล่นเป็นไข่มังกร
พี่เจฟตกลงเรามีงานไหมลูก
ไม่มีครับผมตอนนี้ก็ รับสมัครเจ้าภาพจำนวนมากเลยนะ คืออยากจะให้ผมไปที่ไหนครับผมก็ไปที่นั่น
ถ้ามีคนอยากจะ
มีไหมไม่มีงานอย่างอื่นเลยเหรอ
อยากติดตามผลงานเก่าๆอะไรอย่างงี้ก็ได้
ผลงานเก่าๆ
ใช่มีไหม
ก็มีตอนนี้ก็มีซิทคอมครอบครัวหรรษาครับ
ดูดูย้อนหลังได้ไหม
ดูย้อนหลังได้
จะเมื่อยเอานะ
ทำไมอ่ะ
มีซิทคอมอยากจะได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆจาก Dance Me Up ด้วยค่ะ
ไปไหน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 
เลยเลยเลย
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านมากแต่ที่สำคัญกว่านั้นแพทเห็นอยู่ฝั่งนู้นอยากเรียนทั้งคุณอาวีทีแล้วก็พี่ฝนเดี๋ยวไปดูดีกว่าเขาอยากเรียนหรือเปล่า
อย่าลืมนะครับกด Subscribe มาเพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับ twenty twenty Entertainment ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสที่จะหัวเราะพร้อมไปกับพวกเรา
ใช่แล้วค่ะ